ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกในห้องเวียงแก่น Channel ครับมาแล้วครับแนวทาง2ตัวล่างงวดประจำวันที่2พฤษภาคม 2568 แนวทางมาแล้วครับ แคปหน้าจอได้แคปหน้าจอเริ่มตั้งแต่เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปเลยก่อนที่จะไปฟังคำอธิบาย ว่าสูตรมันเป็นมายังไงให้เลขเด่น ไอ้ที่ขีดแดงๆขีดถูกแดงๆนั่นนะคือเลขเด่น แล้วแต่เพื่อนสมาชิกเป็นแนวทางเท่านั้นเอาไปดูคำเตือนกันก่อน ไปดูคำเตือน ครับคำเตือน เลขเด่นคือการคิดคำนวณจากสถิติ ลิ้นพันเลย จากสถิติ เลขที่ออกไปแล้วเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากที่ถูกต้องตามกฎหมาย ทางช่องไม่แนะนำสลากที่ผิดกฎหมายนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม จากช่องเวียงแก่น Channel นะครับเอาไปดูคำอธิบายสูตร เลขเด่นแนวทางกันเลย พูดกันตามตรงนะครับไม่ได้ 100% มีเข้ามีหลุด ไม่ได้ผิดตลอดไม่ได้ถูกตลอดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ไปฟังคำอธิบายกันเลย ชุดนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับนะ ตัวอย่าง นี่คือ2ตัวล่างนะครับ งวดที่แล้วเลขมันออก85เลขมันออก85ออก85ทำไมมันถึงมีเลข2ใช้เลข2แทน ทำเป็นหลักร้อย285 285 285 285ก็คือ2ตัวล่าง85เนี่ยเอาเลข2ก็ใส่ข้างหน้า เป็น285เพื่อที่จะ นำมาบวกสูตร240 240ถึง249เนี่ยนะ ความน่าจะเป็นไปได้หลักหน่วยเราจะหาหลักหน่วยกันหลักสิบไม่ต้องหาละคือมันจะมาโดยอัตโนมัติ สูตรหลักหน่วยเลข5ถ้าลง3แต้ม ก็จะเป็นเลข2ถ้าลง2แต้มนะหลักหน่วยเลข5เนี่ย ก็จะเป็นเลข3หลักหน่วยเลข5งวดที่ออกไปแล้วถ้าขึ้น2แต้มก็จะเป็นเลข7 ถ้าขึ้น3แต้มก็จะเป็นเลข8เราเอาแค่นี้แหละความน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น หลักหน่วย งวดประจำวันที่2พฤษภา2ตัวล่างหลักหน่วยน่าจะมา2 3 7 8ที่นี้เราก็นำมาบวกกัน การบวกทุกครั้ง ก็เริ่มต้นที่240ถึง249ทีนี้เราก็เริ่มต้นทุกครั้งเราก็ต้องมาบวกด้วย240ก่อน มาบวกด้วย240ก่อน285บวกด้วย240บวกลงมาเลยทีนี้5บวก0ก็ได้5 8บวก4ก็ได้2 2บวก2ก็ได้4 <coughs> จากนั้นมาก็บวกร้อยมาลายลงมาเลย4 2ก็เป็น6 5 2ก็เป็น7ต่อไป6บวก7ก็จะได้13อันนี้ก็ เริ่มต้นได้3ไม่พอดีพอตรง กับเลขเด่นที่เราคิดว่ามันจะมา ถ้า2แต้ม2แต้มล่ะก็บวกได้2 4 9 5 9 14 8 4 12 2 2เป็น4 4 2ก็เป็น6 2 4ก็เป็น6 6บวก6ก็เป็น12อันนี้ก็เหมือนกัน ให้มันลงเลข7ตัวนี้มันลงเลข3ใช่ไหมครับ เริ่มต้นด้วย240ทุกครั้ง ก็จะลงหลักหน่วยเลข3ทีเลข3ถ้าจะให้มันมาเลข7ล่ะ3บวก4ก็จะเป็น7ตัวนี้ เริ่มต้นจาก240ก็จะต้องเป็น244ตัวบวก ต้องเป็น244ถึงจะลงเลข7ตัวนี้เหมือนกัน ต้องเป็น245ถึงจะลงเลข8นะเข้าใจตรงกันนะครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ให้ย้อนดูสูตรเริ่มต้น นะครับมันเป็นสูตรตลอดชีพนะครับสูตรตลอดชีพ เก็บไว้ เราไปดูอาจารย์ท่านอื่นๆสำนักอื่นๆที่มันแม่นๆเขาให้หลักหน่วยมา มันแม่น ที่สุด เราก็เอาสูตรของเราเนี่ย240 241 242 243ไปจนถึง249เนี่ยมาบวก ให้มันลงหลักหน่วยที่อาจารย์ใดอาจารย์หนึ่งสำนักใดสำนักหนึ่งที่เขาว่าเขาลงแม่นๆหลักหน่วยแม่นๆเนี่ย ตัวเดียวอะ ก็เอาไปบวกให้มันลงหลักหน่วยนั้น หลักสิบออกมาจากไหนก็คือจากการบวกร้อยมาลัยลงมาเนี่ยนี่หลักสิบคือจากการบวกก็คือตัวนี้ บวกกันลงมาตอนนี้คือหลักสิบ บวกลงมาแล้วมันลงมาอีก อันนี้ก็คือเป็นหลักสิบ ถ้าเมื่อไหร่มันลงตัวเดียว นั่นคือหลักหน่วย ทีนี้ก็จะเอามาจับ หลักสิบมาคู่กับหลักหน่วยก็ 42 22 42 มันซ้ำกันไป ก็ตัดทิ้งไป ก็เหลืออยู่ 3 ชุดนะ 42 62 แล้วก็ 22 อันนี้มันชนตัดทิ้งไป อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้ามาตัวนี้ค่อยชั่วนะ มี 3 ชุด สบายสบายมี 3 ชุด สูงสุดมันมีอยู่แค่ 5 ชุดนะสามสูงสุดอะทำให้ตัวนี้มันคือมันเต็มเลย เต็มสูตรเต็ม speed ของมันเต็มไอของมันเลยที่มาเขาเต็มอะไรวะ <coughs> เต็ม max เต็มเหนียวอะไรปะ <laughs> อันนี้ก็คือหลักสิบแถวนี้แถวนี้คือหลักสิบ 1 2 3ข้างบนมี 3 ตัวแล้วนะ ไม่ซ้ำกันนะ 4 5 ไม่ซ้ำกันก็แสดงว่าหลักสิบต้องมี 5 ตัว เอา 5 ตัวเนี่ยจับคู่หลักหน่วยทุกตัว ก็คือ 4 3 2 3 5 3 6 3 7 3 ตามนี้ เด่นสุดน่าจะนะ น่าจะเป็น 53 กับ 63 เลข 8 ลง 3 แต้มก็เป็น 5 ลง 2 แต้มก็เป็น 6 ตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้ไม่น่า แต่ก็ไม่แน่นอนเสมอไปนะครับบางทีตัวเด่นที่เราชอบว่ามันจะมา มันไม่เข้า มันดันไปขึ้นแต้มเดียวลงแต้มเดียว อย่างนี้เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <coughs> ขอโทษขออภัย ถ้ามาเลข 7นานเล่นเหมือนกันนะ ขึ้น 2 แต้มก็เป็นเลข 7 ลง 2 แต้มก็เป็นเลข 3 ลง 3 แต้มก็เป็นเลข 2 ขึ้น 3 แต้ม ก็เป็นเลข 8 เด่นสุดก็น่าจะมา 08 กับ 68 08 68 พอ 8 ลง 2 แต้มมันเป็น 6 แต่ถ้าขึ้น 3 แต้ม ถ้าขึ้น 2 แต้มมันก็เป็น 0 10 8 บวก 2 เป็น 10 ก็น่าจะ 2 แต้ม 3 แต้มนี่น่าจะเข้าส่วนมากมันเข้าบ่อย ขึ้น 2 ลง 2 ขึ้น 3 ลง 3 เนี่ย เข้าบ่อย แต่บางทีมาตัวเดิมเนี่ยเสร็จก็เสร็จไปเลย ถ้ามาตัวเดิมเนี่ยเสร็จเขาไปเลย ถูกกินไป ขึ้นแต้มหรือลงแต้มก็ถูกกินไป ไม่ได้เข้าตลอดนะครับ เราก็ไม่ได้ผิดตลอดนะครับเอาตามนี้เอาแคปหน้าจอเข้าไว้ 9 นาทีแล้วเหรอ <coughs> สูตรบวกด้วย 240 ถึง 249 นะ 240 241 242 243 ไปเรื่อยๆ จนถึง 249 มันไปหยุดที่ 249 แหละ ก็คือ 10 เบอร์พอดี 10 ชุดพอดีตัวบวกนะครับ ให้มันลงหลัก ให้บวกจนกว่าให้มันลงหลักหน่วยที่เราคิดว่ามันจะมาในงวดนี้ อย่างเพื่อนสมาชิกชอบ อาจารย์ท่านนี้เขาให้หลักหน่วยมาตัวเดียว เราก็เอาตัวเนี้ยมาลง มาบวกลง เพื่อที่จะได้หลักสิบ มากสุดก็คือ 5 ชุด บางทีมี 2 ชุด บางทีมี 3 ชุด มี 4 ชุดนะครับ อย่างตัวนี้มี 4 ชุด พอมันซ้ำเลข 2 ก็สบายไปมี 4 ชุด อันนี้มันซ้ำด้วยกัน 2 ตัว ก็เลยมี 3 ชุด บางทีมี 2 ชุดนะครับ เอาขอบคุณมากครับเพื่อนสมาชิก แนวทาง 2 ตัวล่าง <coughs> เอาไปหาลอตเตอรี่มาไว้สองใบสองใบอะไรก็ว่าไปนะครับเอาขอบคุณมากครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่กดไลค์กดติดตามทางช่องเวียงแก่น Channel นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ 11 นาทีก็พอ